อันนี้รายการไหนครับอุ้ยโทษครับพี่
เฮ้ยขัน18วิวะ
รายการไหนรายการไหนครับ บังฝอยบัตรเท่าไหร่ครับ
บัตร400ครับ
บัตร400ครับ รายการ2ครับ เข้าตัวไหนวะ
เร็วสองเร็ว
นี่ครับโบเบครับโบเบครับ
ครับผมไม่เป็นไร
3เบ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 4เบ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 
โบเบครับ
5
5 6ครับ
ที่ไม่เนี่ยมันเข้าหน้าไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
เบอร์ไหนครับ
เนี่ยเบอร์นี้เบอร์แล้วมาไม่ได้แล้ว
มา
เร็วเลยเลยนะอะไรนะเจ๊ไม่แตก
มา
ตีมาเร็วตีมาไม่ได้
โบ
นี่วันนี้มันจ้าแล้วดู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 
โบ
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
ถึงสองไปตรงไป
เร็ว
โอ้
เร็วเร็วเบิร์น
มา
เอา
หกมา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 
เจ็ดไปดิเจ็ดแปดไปดิ
เจ็ดมา
เร็ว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 
เอ้
ไอ้ยา
ชื่ออะไรครับพี่เดชตัวเนี้ย
อันนี้ ไอ้อะไรได้ไอ้ลีโอลีโอ
ลีโอ
ไอ้ เร็ว เฮ้ย หนึ่งสองเร็วเร็ว เร็ว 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 ไอ้สอง
นี่ครับตัวนี้ครับ
สองมาเร็วนาเร็วนาสองมาสองสามมาเร็วนาสามมาเร็ว อัพ
มา
เร็วนาเร็วสาม เร็วเร็วเร็วสี่มาเร็วสี่มาเร็วฮึบไป ฮึบไปเร็ว
สามอยู่แน่นะไม่ใช่ว่าตัดสี่นะไม่เอานะ
ต่อไปตัวนี้ครับ
เร็วแป๊ก
แป๊กแป๊ก
เร็วหนึ่งสองแป๊ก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 
แป๊ก
แป๊ก แป๊กเร็วมาก่อนเร็วสามสี่แป๊ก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 
ห้าหกมา
แป๊กแป๊กหกมา แป๊กแป๊กแป๊ก
สอง
เดียวสอง
ผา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 หมุนนี่หมุนนี่ผาผาสามผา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 หมุนนี่ผาผาหมุนนี่ผา
ดอก
สาม
นะครับ
ไป
ตรงไหนครับพี่
มา
เลย
ผมพยายามหันคอนะมันดีที่สุดเลย
ตรงไหน
เอาละมาเลยมาเลยสามสี่มา
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ย
นี่อยู่ตรงสี่เหลี่ยม
อ้าว
มาเลยไม่เอานะมาเลย
กิ๊กเดียว
ได้กี่ดอกวะนะ
เดี๋ยวต้องสองอย่างก่อนด้วย
เฮ้ย มองอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้หรอ
เหรอ ฮะ
3 9
โอ้โหเบิ้ลเลย
นะครับขอนะ
เครื่องไม่เขาไม่รับอ่ะ
ไม่อยู่ ไอ้เหี้ยเขาจับได้มั้ง
มา 19นะ
สี่
มาชิงผมงง
นะครับตัวนี้ครับ
พี่
เข้าตัวพี่
พี่
นี่ครับ เจ้าโบเบครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนยกชิงนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างสนามครับ นี่ครับ บรรยากาศการเชียร์นะครับนี่ครับ นี่ครับ สนามพลานะครับ รายการที่2ครับบาท400ครับ4ยก8ดอกนะครับ